มาแล้วนะครับจูเนียร์
เราไปให้ตรงไหนดอกไม้ ไปให้ตรงไหนคะพวงมาลัย
ให้สัมภาษณ์ทุกคนเบาเสียงนะครับ
เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับโทษ
ก็ทุกๆนโยบายก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองนนทบุรีครับ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางเองเคยบอกเอาไว้ว่าพรรคประชาชนจะตั้งเป้าเอาไว้ว่าใน1 กุมภาพันธ์จะต้องคว้าเก้าอี้นายกอบจให้ได้สักหนึ่งนนทบุรีเป็นหนึ่งในจุดหมายนั้นด้วยไหมคะ
ก็จริงๆในทุกๆสนามที่เราส่งนะครับเราก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับทุกๆสนามที่ส่งเนี่ยมีโอกาสในการชนะแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองนนทบุรีเนี่ยก็เป็นเมืองที่เราคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ส่งมอบนโยบายดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับยังไงก็รอติดตามดูนะครับการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับรวมถึง1 กุมภาพันธ์นี้ก็อยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆ
มองว่าในพื้นที่นนทบุรีอะค่ะที่มีสสพรรคประชาชนยกจังหวัดจะเป็นส่วนที่ทำให้ เราได้เปรียบในสนามนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
คือแน่นอนที่สุดว่าการเมืองระดับประเทศกับการเมืองท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่เราชนะการเลือกตั้งสสยกทั้งจังหวัดก็เป็นข้อได้เปรียบส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะครับและผมก็เชื่อว่าอาจารย์เลิศเองรวมถึงทีมหาเสียงของพวกเราเองก็มองยุทธศาสตร์มาอย่างดีนะก็คงไม่ได้มองว่าเป็นแต้มต่อแล้วจะทำให้เราชะล่าใจนะครับการรณรงค์หาเสียงต่อจากนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะแพ้หรือชนะซึ่งพวกเราก็พร้อมที่จะรณรงค์หาเสียงอย่างเต็มที่
ตอนสมัยเป็นประธานติดตามงบพี่เท้งลงมาที่นนทบุรีหลายครั้งอยู่อันนี้คือมาคุมเองเลยไหมครับท้องถิ่น
อะไรนะฮะ
ตอนสมัยเป็นประธานติดตามงบลงมาที่นนทบุรีอยู่ครับตอนนี้นนทบุรีจะเป็นพื้นที่ของพี่เท้งที่คุมเองเลยไหมครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่ยังไงก็ตามตัวผมเองแล้วก็แกนนำของพรรคทุกคนนะครับให้ความสำคัญนะครับทุกสนามที่เราส่งอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่วันนี้มาเปิดตัวเบอร์นะครับที่จับได้นะครับกับอาจารย์เลิศด้วยตนเองนะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราพร้อมลุยเต็มที่แน่นอนครับ
การเมื่อวานนี้อบจ.อุบลราชธานีครับไม่ได้ชนะเลือกตั้งเนี่ยมันจะทำให้เราเสียขวัญกำลังใจหรือว่าเป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนพื้นที่อื่นไหม
ถ้าดูผลการเลือกตั้งของที่อุบลราชธานีเมื่อวานนะฮะผมเพิ่งดูผลล่าสุดเนี่ยสัดส่วนของคะแนนเสียงนะครับของพรรคประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราดูการเลือกตั้งอบจ.อุบลราชธานีในปี 63 เนี่ยตอนนั้นได้อยู่ราวๆประมาณ 12% ของจำนวนที่คนออกมาใช้สิทธิ์นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยอัปเดตคะแนนล่าสุดเนี่ยแสนกว่าคะแนนเราเพิ่มมาเป็น 16% นะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกๆสนามที่ผ่านมานะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานต่อไปนะครับเราเชื่อว่าในทุกๆสนามการเลือกตั้งเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเราก็ได้คะแนนเสียงที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงนนทบุรีเนี่ยจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรามองว่าเราชนะการเลือกตั้งยกทั้งจังหวัดมาในระดับประเทศนะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นของอาจารย์เลิศเองเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสสูงเป็นอย่างยิ่งครับ
มั่นใจไหมครับว่าจะสามารถปักธงส้ม ในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่นนท์ได้
ก็มีความมั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกแหละว่า สนามการเลือกตั้งทุกสนามมีทั้งโอกาสแพ้และชนะ นะครับถึงแม้ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาจะค่อนข้างชี้ชัดว่าเรามีโอกาสสูงมากแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับการทำงานต่อจากนี้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอีก1เดือนเศษๆต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับผลแพ้ชนะต่อจากนี้
กลยุทธ์ในการหาเสียงหลังจากนี้ค่ะในทั้งพื้นที่นนทบุรีด้วยแล้วก็ทั่วประเทศเป็นยังไงวางแผนว่ายังไงบ้าง
ครับก็กลยุทธ์ในการหาเสียงเลือกตั้งเราก็แบ่งทีมแบ่งสายกันลงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสส ครบทั้ง8เขตนะเพราะนั้นเนี่ยทีมงานในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราพร้อมนะครับเต็มที่ลงพื้นที่ทุกสนามแน่นอนรวมถึงนโยบายดีๆที่ออกแบบมาทั้ง9ด้านนะครับอย่างที่บอกว่าเรา คิดและออกแบบนโยบายมาอย่างดีแล้วนะครับอาจารย์เลิศเองก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เข้าใจปัญหาในพื้นที่ดีก็เข้าใจว่าก็เชื่อว่าทั้งในทีมงานนะที่เรามีครบทุกพื้นที่รวมถึงนโยบายที่ออกแบบมาอย่างดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถกุมชัยชนะในสนามนี้ได้ครับ
ขอถามเรื่องการเมืองอย่างอื่นนะครับคือเมื่อวานนี้อบตครับ ฟันสสชลบุรีเขต3ที่ ค่าใช้จ่ายไม่ตรงกันอะไรเงี้ย ตรงนี้ครับเตรียมแก้ยังไงบ้าง
ครับทุกอย่างก็ดำเนินไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยจะพบว่าเป็นเพียงแค่เรื่องของการไม่ได้ยื่นใบเสร็จนะครับในการเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียหลักไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองนะก็เรื่องนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการที่กกต.ดำเนินการนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมเองก็สังเกตอยู่ก็มองอยู่นะว่าข้อหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับทุกอย่างก็เดี๋ยวรอฟังผลนะครับส่วนในพรรคเองเนี่ยเราก็มีการเตรียมทีมกฎหมายเตรียมอะไรรองรับไว้อยู่แล้วครับ
ฉายารัฐบาลปีนี้ครับเมื่อสื่อทำเนียบให้ฉายารัฐบาลว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงอันนี้เราเห็นด้วยไหม
ครับผมอยากฟังฉายาของผู้นำฝ่ายค้านมากกว่านะครับไม่แน่ใจว่าฉายาผู้นำฝ่ายค้านออกมาหรือยังนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะลองให้คอมเมนต์ครับ
แต่ว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงนี่ถือว่ามันสะท้อนอะไรครับการที่สื่อประจำทำเนียบรัฐบาลตั้งฉายารัฐบาลแบบนี้
ครับก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนมีสิทธิ์ในการตั้งคำถามนะครับและผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนเองก็กำลังติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่า ฉายาที่ตั้งให้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองรวมถึงฉายาผู้นำฝ่ายค้านที่ผมรอฟังอยู่นะก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะกลับมาสะท้อนตัวเองนะครับแล้วก็ปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น
ขณะเดียวกันนายกอิงก็ได้ฉายาเหมือนกันว่าแพทองโกยครับ สะท้อนอะไรครับพี่เท้ง
ครับก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนตั้งคำถามได้นะครับแล้วผมก็ยังอยากที่บอกแหละอยากรอฟังฉายาตัวเองมากกว่านะแต่แน่นอนที่สุดคุณแพทองธารนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับฉายาไปรวมถึงตัวผมด้วยนะครับถ้าได้ทราบฉายาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องกลับมาสะท้อนปรับปรุงการทำงานของตัวเองครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
วันพฤหัสครับพี่เท้ง
มีคนอยู่ที่รถนะครับทุกคน เอาไปขึ้นรถแห่เลยเอาไปขึ้นรถแห่เลย ใช่ใช่
เราจะทำให้บ้านนี้เป็นดินแดนที่น่าอยู่ ร่วมแรงแข่งขันสร้างสรรค์นนทบุรี เราจะนำพาเปลี่ยนแปลงทุกถนนทุกซอกทุกมุมในเมืองนี้ ให้ทุกคนได้อยู่ดีมีสุขใจเพราะเรารู้ว่าทุกชีวิตมีความหมายเราคือดวงพึ่งลุงหลวงผู้ไม่เคยท้อแท้รวมพลังทุกคนสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเราจะทำให้บ้านนี้เป็นดินแดนที่น่าอยู่ รวมแรงแข่งขันสร้างสรรค์นนทบุรีทุกก้าวที่เราก้าวไปมันคือสัญญา เราจะสร้างเมืองนี้ด้วยใจที่ศรัทธานนทบุรีจะสว่างใสไว้ เมื่อเราทุกคนร่วมกันเพื่ออนาคตที่ดีก้าวไปไม่หวั่น เราคือดวงพึ่งหลวงผู้ไม่เคยท้อแท้ร่วมพลังทุกคนสร้าง